Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ แปด อันดับตัวละคร support เฉพาะทางในเกม Genshin Impact ว่าตัวไหนใช้ดีน่าปั้นบ้าง ใน patch ห้าจุดสี่ meta ของเกมปัจจุบันนะสำหรับคนที่มีตัวละครเหล่านี้อยู่ใน ไอ ดี หรือกำลังจะเปิด แต่ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยปัจจุบันนี้ตัวละคร support เฉพาะทางเหล่านี้มันเก่งแค่ไหน มีตัวอะไรให้เล่นด้วยได้บ้าง ในคลิปนี้เราก็จัดอันดับไว้ให้แล้วโดยอ้างอิงจากความเห็นส่วนตัวบวกกับเปอร์เซ็นต์คนที่หยิบไปลงคอนเทนต์ Abyss ในเกม เพื่อประกอบให้มันมีความจริงเข้ามาด้วยนั่นเองนะฮะอ่าก็มาดูกันดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้างแปดตัวนี้ ก่อนอื่นครับก็เช่นเคยฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ และฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ เติมเกมฮิตค่ายหมีได้ที่นี่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองพร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เติมเกมสุดฮิตของ HoYoverse ทั้ง สาม เกมอย่าง Genshin Impact honkaistarrail และ zenlesszonezero กับ Lakoi เติมเว็บบริการผ่อนได้ให้เงินคืนเพื่อนำมาใช้เป็นส่วนลดการเติมครั้งถัดไปด้วย เติม LINE แอด Richman Shop ได้เลยมีแอดมินรอตอบรอเติมไม่มีวันหยุด พร้อมมีโปร flash sale ด้วยเด้อ เติมเร็ววันนี้ที่ Richman Shop Number one เรื่องเติมเกม มาเริ่มมาที่อันดับที่ แปด กันดีกว่าก็คือมิกะตัว buff เฉพาะทางสายกายภาพ ที่เรียกได้ว่าอาพับที่สุดในเกมตอนนี้แล้ว เรื่อง skill ความสามารถโดยรวมเนี่ยคือโอเคไม่ได้แย่นะ คือมิกะเนี่ยมันจะมีความคล้ายกับตัว support เฉพาะทางธาตุอื่นด้วย ก็คือ ซี หก เนี่ยถูกก๊อปวางมาเหมือนกันเป๊ะๆในคือการ buff ความแรง cri นั่นเอง มิกะ ซี หก ครับ สามารถ buff ความแรง cri ของความเสียหายกายภาพได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้มิกะนั้นมีความน่าปั้นน่าใช้น้อยสุดในคลิปนี้เพราะว่ามิกะเป็นตัว buff สายกายภาพนี่แหละ คือมันไม่ได้ผิดที่ตัวเขาหรอก มันผิดที่ตัวอื่น เพราะเกมนี้มันไม่มีตัวสายกายภาพออกมาอีกแล้ว oh my god บนทุกคลิป ก็ยังไม่มีวี่แววจะมีเลย ผมสงสัยมากว่าทำไมเขาไม่ทำออกมาอีกสักตัวว่าตัวใหม่ก็ได้นะ น่าจะสนุกนะตัวสายกายภาพตัวใหม่อ่ะ คือตอนนี้ในเกมเนี่ยให้นับจริงๆเนี่ย มีตัวเดียวด้วยซ้ำคือยูล่านะ แล้วก็มีตัวแบบสี่ดาวอีกสามตัวที่ที่ใช้คำว่าปั้นได้แล้วกัน ก็คือ Xianyun เรเซอร์ และเฟมิเนตนะครับ ก็คือตัวสี่ดาวเนี่ยตัดทิ้งไม่ได้เลย คนที่พอจะเล่นได้จริงๆเนี่ยก็มีแค่ยูล่า ซึ่งยูล่าเนี่ยก็ตก meta ไปมากๆ ประมาณสักสามปีได้แล้วนะ ในตอนที่มิกะเข้ามาช่วงแรกๆเนี่ยโอ้โหมีความหวังมากกับยูล่าว่าจะเก่งขึ้น ที่ไหนได้ยูล่าหนักเกินไปนะ มิกะดึงไม่ขึ้น ยูล่าฉุดมิกะลงแทน ก็เลยทำให้มิกะเป็นตัว support ที่แปลกมาก คือเป็นตัวที่ sup ได้โอเคนะ แต่ไม่มีตัว damage เล่นด้วยเหมาะๆเลยสักตัวนะ ก็ได้แค่หวังว่าในอนาคตทางเกมจะออกตัวกายภาพมาเพิ่ม ซึ่งซึ่งต้องบอกว่ามีลุ้นนะ เพราะถ้ากายภาพเนี่ยมันมีความผูกกับธาตุน้ำแข็งนิดหน่อย เพราะว่าเวลาน้ำแข็งไปทำปฏิกิริยากับไฟฟ้าเนี่ย มันเป็น superconduct นำไฟฟ้าลดต้านทานกายภาพได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นตัว ห้า ดาวตัวใหม่ที่เป็นธาตุน้ำแข็งที่ดูเหมือนเป็นตัว damage ที่ไม่ใช่น้ำแข็งจ๋าๆ ก็มีลุ้นนะ อย่างเช่น Skirk เป็นต้นที่ว่าคล้ายๆธาตุน้ำแข็งเนี่ย ก็มีโอกาสจะมาเป็นตัว damage ธาตุกายภาพได้ แต่ว่าอ่ะโอกาสต่ำแหละ ก็รอติดตามลุ้นกันต่อไปว่าเมืองน้ำแข็งเนี่ยที่เป็นที่น่าจะมีตัวน้ำแข็งหลายๆตัวเนาะ จะให้เป็น damage น้ำแข็งหมดไปเลยก็ใช่เรื่อง อาจจะมีตัวกายภาพมาก็ได้ ก็มารอดูกัน แต่ถ้าเป็นตอนนี้ patch นี้ก็เอาอันดับที่แปดไปก่อนเลยสำหรับมิกะนะฮะ ไปต่อที่อันดับที่เจ็ดครับก็คือโกโรตัว buff เฉพาะทางของธาตุหินนั่นเอง ในกรณี ซี ศูนย์ ในโกโรก็จะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยก็ buff ได้แค่พลังป้องกันกับโบนัสความเสียหายนิดหน่อย แต่ถ้าเป็น ซี หก เนี่ยโอ้โหบอกเลย buff สุดโหดคือ buff ความแรง cri ตามตัวละครธาตุหินในทีมได้นะครับเพิ่มได้สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีตัวละครธาตุหินในทีมสามตัวขึ้นไป คือเป็นตัว buff ที่เฉพาะทางมากๆตรงที่ว่ามันบังคับจำนวนตัวในทีมด้วย ถ้าอยากได้ buff แบบเต็มๆเนี่ยต้องมีตัวหินถึงสามตัวนะซึ่งมันก็จะมีทีมที่โกโร่เข้าไปเล่นได้ เช่นตัว damage หลักเนี่ยเป็นอิโตะหรือมีชิโอริในทีมเป็นต้น อย่างอิโตะเนี่ยเป็นตัวยืนสนามธาตุหิน damage หลัก ขาดโกโร่ไม่ได้เลยเพราะว่าใช้ buff คุ้มสุดแล้ว แต่ว่าอิโตะโนเอลอย่างเงี้ยมันก็ตก meta ไปสักพักแล้วนะฮะ ในตอนนี้เนี่ยมันก็จะเหลือแค่ชิโอริในทีม hyper carry ที่พอจะปั้นโกโร่มาแล้วก็พอใช้ได้ แต่ก็ไม่ใช่ทีมที่เก่งที่สุดของชิโอริอยู่ดี ปัญหาหนึ่งของโกโร่เนี่ยคือตัวธาตุหินบางตัวที่เป็นตัวใหม่ๆ อย่างเช่นเนเวียเนี่ยกลายเป็นไม่ได้ปั้นมาให้เล่นกับหินล้วน แต่ว่าปั้นมาไปเล่นกับทีมอื่น ที่เน้นปฏิกิริยาผสมธาตุ เพราะฉะนั้นอย่างเนเวียเนี่ยก็เล่นกับโกโร่ไม่ได้เลยเพราะนาเวียชอบอยู่กับธาตุอื่นมากกว่านั่นเองนะ ซึ่งถ้ามีตัวธาตุหินแบบนั้นออกมาอีกเนี่ย อย่างอะไรอะเซโลเนนก็กึ่งๆนะ เซโลเนนสาย damage ที่เปิดกลุ่มดาวก็อาจจะพอเล่นกับโกโร่ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเซโลเนนแบบทั่วๆไปอ่ะก็เป็นสาย buff ก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นโกโร่ตอนนี้เนี่ยก็เลยยังดูไม่คุ้มเท่าไหร่ที่จะปั้นหรือเปิดมาใช้ เพราะตัวเลือกมันน้อยมาก แล้วก็มีโอกาสที่ตัวหินตัวใหม่ๆมันจะไม่ได้มาเล่นตี mono หินด้วยที่บังคับหินสามตัวเนี่ย ก็เลยอยู่อันดับที่เจ็ดในคลิปนี้ไปเลยแล้วกันนะฮะ ไปต่อที่อันดับที่หกครับก็คือตัว support เฉพาะทางธาตุไฟฟ้าซาระนั่นเอง ซึ่งจุดเด่นหลักของ Kujou Sara คือการ buff พลังโจมตีได้มหาศาลจาก skill ท่าของเธอ และถ้ามี ซี หก ก็ตามอีหลอบเดิมตัวก่อนหน้านี้เลย ก็คือเพิ่มความแรง cri ของตัวธาตุไฟฟ้าได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งก็นี่แหละคืออย่างที่บอกไปเป็นจุดเด่นของตัวละครในคลิปนี้คือมันมักจะ buff ความแรง cri ธาตุนั้นๆน่ะได้อย่างเยอะเลยนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เท่ากับ artifact ส่วนหัวหนึ่งชิ้นที่เป็น op หลักเต็มๆเลยนะครับจะบอกให้ ซึ่งเป็นจุดร่วมกันของทั้งแก๊งนี่เลยก็คือถ้าไม่มี ซี หก เนี่ยไม่แนะนำให้ปั้นเลยไปปั้นตัวอื่นดีกว่า ถือว่าคลิปนี้เนี่ยเราตีต่างว่าทุกตัวในคลิปนี้ที่เป็นสี่ดาวเนี่ยเป็น ซี หก เท่านั้นเลยนะ จุดแข็งของซาร่าที่ทำให้ตัวนี้เนี่ยยังคงใช้ได้อยู่ก็คือมีคู่หูที่เล่นด้วยกันได้อย่างดี ก็คือ raiden shogun นั่นเองนะครับที่ในเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือตัวติดกันด้วยนะในเกมก็ยังตัวติดกันอยู่ คือ buff ทุกอย่างของซาร่าเนี่ยมันลงตัวมากเวลาเอาไปเล่นกับไรเดนทั้ง buff พลังโจมตี buff ความแรง cri และที่มันดูจงใจสุดๆเลยก็คือซาร่าเนี่ยระยะเวลา buff มันแอบสั้นนะมันอยู่แค่หกวิทีนี้ถ้าไม่ตายของไรเดนเนี่ยมันก็อยู่แค่แปดวิเหมือนกันแถมมันแรงที่สุดฮิตแรกด้วย มันก็เลยใช้ได้ค่อนข้างโอเคนะ ทีมที่ซาร่าเป็นตัว key หลักกับไรเดนก็จะมีทีมไรเดน hyper carry ทีมไรเดน overload ซึ่งก็ยังเห็นคนเล่นอยู่เรื่อยๆ ถึงแม้จะ drop ไปหน่อยก็ตามก็ยังเล่นได้เพราะ damage แรงจริงๆถ้ามีไรเดนอย่างต่ำ ซี สอง อะนะ แต่ทีนี้ซาร่าเนี่ยไม่ได้อันดับเยอะกว่านี้เพราะว่าด้วยความที่ buff อยู่สั้น มันก็เลยคุ้มแค่กับไรเดนตัวเดียวเพราะตัวไฟฟ้าตัวอื่นๆเนี่ยเช่นคอรินยาเอมิโกะเนี่ยมักจะอยากได้ตัว buff ที่มันอยู่นานกว่านี้สักหน่อยก็ดีเพราะอย่างคอรินเนี่ยก็ยืนสนาม มีสิทธิ์นานกว่าหกวิยาเอะมิโกะไม่ต้องพูดถึงถ้าต้องออกมารับ buff ทุกๆหกวินี่ไม่ไหวนะแต่อย่างไซโน่เนี่ยก็อ่ะตัดไปเลยนะโอ้โหไซโน่คือยืนสนามอย่างนานถ้าถ้าเล่นไซโน่จริงๆนะแบบสิบกว่าวิอ่ะเพราะฉะนั้นใช้ไม่คุ้มสุดๆไปเลยนะก็เอาอันดับที่หกในคลิปนี้ไปเลยนะครับ อันดับที่ห้าครับเรามาถึง Faruzan ตัวละคร support เฉพาะทางธาตุลมนั่นเองที่ buff โหดมากๆ Faruzan เนี่ยมีกิมมิคที่ต่างจากตัว support ที่พูดไปก่อนอันนี้ก็คือสามารถลดต้านทานธาตุลมได้ด้วย ตอนใช้ธาตุไม้ตายเนี่ยลดได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะโดยไม่ต้องปลดกลุ่มดาวเลยแค่มี ซี ศูนย์ ก็ใช้ได้แล้ว ลดต้านทานไม่พอมีการ buff ความแรงครีเหมือนตัวอื่นด้วยถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วทีนี้เนี่ยใน meta ปัจจุบันของเกมเนี่ยตัว damage ธาตุลมที่ Faruzan เล่นด้วยได้ก็คือวอนเดอร์และเซียวนั่นเองนะซึ่งสามารถเล่นทีม hyper carry ได้เซียวลูกหลานของเกมนี้เนี่ยก็เหมือนได้ buff แล้ว buff อีก buff จนเก่งมีคนหยิบไปใช้ใน Abyss เรื่อยๆนะขนาดเป็นตัวที่เก่ามากๆ Faruzan เนี่ยก็เลยเหมือนได้อานิสงส์ตรงนี้ไปด้วย ในอนาคตเนี่ยถ้ามีตัว damage ธาตุลมออกมาเนี่ย ก็มีแนวโน้มจะเล่นกับ Faruzan ได้แต่ว่าจะมีความเสี่ยงคือเหมือนธาตุหินนะจะมีตัวธาตุอย่างที่บอกไปอย่างไนเวียเนี่ยเหมือนตัวธาตุหินที่ไม่อยากเล่นกับหินด้วยกันอยากเล่นกับธาตุอื่นธาตุลมเหมือนกันตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มมีตัวธาตุลมออกมาที่ไม่ชอบเล่นกับธาตุลมด้วยกันชอบเล่นกับธาตุอื่นอย่างเช่นชาสกานั่นเองที่มีการเหมือนสุ่มธาตุตามเพื่อนในทีมอ่ะเพราะฉะนั้นชาสกาเนี่ยอยากจะเป็นตัวลมตัวเด่นในทีมก็เลยใช้ Faruzan ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะนะเพราะฉะนั้นความเสี่ยงอันนี้เนี่ยก็เอาอันดับที่ห้าไปก่อนแล้วกันนะฮะ อันดับที่สี่ในคลิปนี้แล้วครับมาถึงครึ่งบนแล้วก็คือ Xianyun นะตัวห้าดาวตัวแรกเลยนะตัวนี้มาฉีกมากเพราะว่าไม่ได้ buff ธาตุไม่ได้ buff ปฏิกิริยาแต่ว่าความเฉพาะทางของ Xianyun คือ buff การกระโดดทุ่มโจมตีครับและสามารถ heal ได้ด้วยซึ่งแปลกสุดๆแล้วทำไมล่ะ Xianyun ถึงอยู่อันดับนี้เพราะว่า Xianyun ใช้ได้กับหลายตัวมากทีมประจำเช่นทีมของเซียวนะฮะแล้วก็ทีมอื่นๆเช่นเล่นกับไรเดนเล่นกับดิลุหรือฮูเต๋าที่มันเคลือบอาวุธได้แล้วกระโดดทุ่มแรงๆสี่ดาวก็อย่างเช่นแกหมิงเป็นต้นนะครับทุ่มทีแบบ damage เป็นแสนเล่นสนุกด้วยก็คือถือว่าเป็นตัว buff เฉพาะทางที่กว้างนิดนึงคือเล่นได้กับหลายตัวแต่แต่ว่ามันก็ไม่ได้สุดขนาดนั้นนะนะมันเหมือนกับเอาไปประยุกต์กับตัวห้าดาวเก่าๆหรือมันก็เป็นตัวใหม่แบบกาหมิงสี่ดาวเงี้ยก็เลยไม่ได้ถึงกับโอ้โหสุดมาก meta มากๆไม่เหมือนอันดับที่หนึ่งที่โอ้โหเล่นออกตัวห้าดาวมาคู่ด้วยเลยนะอันดับที่หนึ่งในคลิปนี้เนี่ยน่าจะเดาได้แล้วแหละว่าเป็นตัวอะไรอันนั้นน่ะก็ขี้โกงไปหน่อย แต่ด้วยความที่ Xianyun เนี่ยก็ ยังไม่มีตัวแบบเหมือนคู่ใจคู่บุญอ่ะคือเซียวมันก็ก็พอได้แต่ก็เซียวมันก็เป็นตัวเก่าไงความเก่งมันก็อยู่ระดับหนึ่งแล้วก็ถ้าจะมีตัวที่กระโดดโจมตีเทพออกมาในอนาคตเนี่ย ก็ดูแล้วโอกาสไม่มากแต่ถ้ามีเนี่ย Xianyun ก็หุ้นขึ้นแน่ๆแต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็จะอยู่แถวนี้แหละก็เลยเอาอันดับที่สี่กลางๆไปก่อนนะครับผม เดินทางกันมาต่อที่อันดับที่สามอ่าตัวนี้ถือว่าพิเศษมากๆนั่นคือ Shenhe นั่นเองนะน่าจะเป็นตัวละครที่เก่าที่สุดในคลิปนี้ด้วยคือเข้ามาในเกมเนี่ย ตั้งแต่ patch สองจุดสี่ นู้นเลยนะ Shenhe เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการ buff หลากหลายมากๆคือ buff damage โจมตีปกติก็ได้ buff skill ธาตุทำให้ตายก็ได้ buff ความเสียหายน้ำแข็งและลดต้านทานน้ำแข็งก็ได้ด้วยนะครับคือ Shenhe เนี่ยต้องบอกว่า buff ดีจริง แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยหุ้นตกสุดๆเพราะอะไร เพราะตัว damage น้ำแข็งอ่ะมันไม่ค่อยมีในเกมที่แบบยังดีอยู่นะ แล้วอย่างพี่ริสลี่ที่โอ้โหมันก็พอไหวหายไปนานเหลือเกิน มันก็เลยทำให้มีตัวละครไม่เยอะที่ใช้ buff ของ Shenhe ได้อย่างคุ้มค่า ถ้านับเท่าที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยตัวละคร damage ธาตุน้ำแข็งที่มี สาม ตัวก็คืออายากะ กายูและริสลี่เนี่ยตัวที่ใช้ buff ของ Shenhe ได้ดูคุ้มสุดแล้วนะ ก็คืออายากะตัวเดียว อีก สองตัวเนี่ยใช้พอได้ แต่ไม่ค่อยคุ้มมาก เอาไปเล่นทีมเมลแรงกว่าใส่ Shenhe เข้าไปเยอะเลยนะ เพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ย Shenhe ไม่ใช่ไม่เก่งนะ แต่ด้วยข้อจำกัดของ skill เนี่ยก็เลยทำให้ไม่ค่อยมี choice ตัวให้เลือกเล่นด้วย มันจะไปคล้ายๆกับมิกะด้านบนอะแต่มิกะคือแบบโอ้โหสิ้นหวังจริงๆ แต่ว่า Shenhe นั้นทำไมล่ะถึงได้อยู่อันดับที่ สาม นี้เลย เพราะ หนึ่ง ถ้าเป็นทีมอายากะเนี่ยบอสตัวไหนหรือคนที่ไหนที่เอาอายากะลงได้เนี่ย Shenhe ยังโคตรแรงอยู่นะช่วยอายากะได้อย่างดีมากๆนะอายากะเอาจริงเนี่ยถ้ามันไม่ได้เจอบอสที่มันบินจนเกินไปเนี่ยผมคิดว่าก็ยังเล่นได้นะคือ damage ถ้าไม่ตายอายากะยังไงก็แรงนะ แล้วคือถ้าเราไปลองเช็ค stat เปอร์เซ็นต์คนที่หยิบไปลง Abyss เซิร์ฟจีนของ Shenhe เนี่ยตั้งแต่ patch เลขห้าเข้ามาเนี่ย เพิ่มขึ้นทุก patch เลยนะ ซึ่งแน่นอนตัวเลขนี้น่าสนใจมาก ถ้าในอนาคตมีตัว damage น้ำแข็ง ซึ่งซึ่งต้องบอกว่าต่างจากอ่ะ ต่างจากที่พูดไปก่อนหน้านี้อ่ะอย่างมิกะไม่น่ามีตัวกายภาพแล้ว อย่าง Shenhe เอ้ยไม่ใช่อย่าง Xianyun เนี่ยอาจจะไม่มีตัวกระโดดโจมตีออกมา แต่ว่า Shenhe เนี่ยมีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะมีตัว damage น้ำแข็งดีๆออกมาเพราะว่าอะไรเพราะเมืองถัดไปเมืองน้ำแข็งไง ซึ่งถ้ามีแล้วก็ Shenhe เนี่ยมีโอกาสกลับมาโลดแล่นหรืออย่างน้อยเนี่ยเป็นตัว support แบบรองๆแบบเกือบจะเป็น tier top ได้เลยนะกราฟอาจจะพุ่งทะลุ meta มาเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นผมก็หวังให้มันเป็นอย่างนั้นว่าผมมี Shenhe อยู่ <laughs> ก็ขออวยพรสาธุนะให้มีตัว damage น้ำแข็งเทพๆออกมาด้วยเถอะนะ เป็นเทพน้ำแข็งก็ได้นะ จัดไปนะฮะ เอ๊ะหรือว่าเทพน้ำแข็งมันจะมา power creep Shenhe วะเนี่ย ปรากฏเทพน้ำแข็งเป็นสาย buff สุดเทพ Shenhe ตก meta อยู่ดีโอ้โหเศร้าเลยนะ อ่ะไม่เป็นไรเราอยู่กับปัจจุบันก่อนแล้วกัน <laughs> โอเค ไปต่ออันดับที่สองครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสี่ดาวที่ที่ต้องบอกว่าหุ้นขึ้นจริงจังเหมือนกันนะเป็นตัวเฉพาะทางด้วยนะ ก็คือ Chevreuse นั่นเองนะ ที่ buff ในเรื่องของปฏิกิริยา overload อย่างชัดเจนนะ ก็คือแทบจะบังคับว่าทีมต้องเล่นไฟกับไฟฟ้าเลยอะ ซึ่งเวลามีทีมที่เป็นไฟกับไฟฟ้าอย่างน้อยท่าละหนึ่งตัวเนี่ย Chevreuse เนี่ยก็จะมอบ Coordinate Tactics ให้กับตัวละครในทีมนะ ก็คือหลังจากตัวละครทำให้เกิด overload ขึ้น จะลดต้านทานไฟและไฟฟ้าของศัตรูเนี่ยถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หก วินะ โอ้โหไม่ธรรมดา แถมหลังจาก Chevreuse ยิง Overcharge Ball ออกไป โดยใช้ตัว Short Range Rapid Interdiction Fire เนี่ย ทุกๆ หนึ่งพัน หน่วยของ เอช พี Chevreuse จะ buff พลังโจมตีของตัวละครธาตุไฟและไฟฟ้าทั้งหมดในทีม หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สามสิบ วิ สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ว้าว ก็คือเท่ากับว่ามี สอง อย่างเลยนะ ลดต้านทาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์และ buff โจมตีอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับทั้งไฟและทั้งไฟฟ้าเลย เพราะฉะนั้นตัว damage สองท่านนี้เนี่ยที่มันเล่น overload ได้เนี่ย เล่นกับ Chevreuse ได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นอเล็กชิโนคอรินไรเดนหรือแม้แต่มาวิลก้านะครับและสิ่งที่ทำให้ Chevreuse เนี่ยหุ้นขึ้นขนาดที่มาอยู่ในอันดับที่สองนี้ได้คือ ถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้เนี่ยอันดับที่แปด เจ็ด หก ห้าแก๊งนั้นน่ะต้องเป็น สี่ หก ก่อนถึงจะเก่ง แต่ Chevreuse ครับ ซี ศูนย์ ก็ใช้ได้แล้ว เพราะความสามารถในการ buff มันอยู่ที่ Passive Skill หมดเลย ก็เลยเป็นตัวที่คุ้มมากๆนะคือแค่แบบบังเอิญได้มาเนี่ย ก็คือเอาปั้นมาเข้าทีมได้เลยนะมันนี้สุดยอดนะไม่ไม่เหมือนกับไอ้พวกตัวแก๊งนั้นที่แบบโอ้โหได้มาถ้าไม่มี ซี หก ก็ดองโดนดองยาวนะฮะ และแล้วอ่า เราก็มาถึงอันดับที่หนึ่งนะที่คลิปนี้เนี่ยคือแบบมันเป็นธีมตัวตัวนี้เลยก็ว่าได้นะคือจะบอกว่าทำมาอวยตัวนี้ก็ว่าได้นะไม่เชิงหรอกก็อวยทุกตัวแหละ แต่ตัวเนี้ย เป็นตัวใหม่ไงที่แบบเฉพาะทางไงแล้วคือแบบมีมีตัวที่แบบอะไรตัวห้าดาวคู่ใจมาด้วยกันไง ก็เลยบ้าบอมากนะนั่นคือซิลารี่นั่นเองนะซิลารี่เนี่ยคือเป็นตัว support เฉพาะทางนะคือ buff ปฏิกิริยาโดยเฉพาะก็คือปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับธาตุน้ำแข็ง ก็คือจะมีแช่แข็งแล้วก็ละลายนั่นเอง โดยสามารถลดต้านทานธาตุไฟและธาตุน้ำของศัตรูที่ได้รับผลกระทบจากปฏิกิริยาในครั้งนี้เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และนอกจาก buff แล้วเนี่ย ซิลารี่เนี่ยก็สามารถสร้างโล่ได้ด้วย และสามารถแปะน้ำแข็งได้ดีระดับหนึ่งเลยนะ คือถ้าพูดแค่นี้เนี่ยด้วยด้วยแค่ skill ในตัวเนี่ยก็ดูไม่ได้อะไรมากมายไม่ได้ buff เก่งเท่าไอตัวข้างบนด้วยซ้ำแต่ว่าซิลารี่เนี่ยสามารถถือ Artifact เมือง Natlan สุดขี้โกงได้นะก็คือสามารถ buff ไอตัวธาตุที่มันเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาได้กลายเป็นว่าพอมันมี Artifact นั้นบวกกับไอลดต้านทานของตัวเองบวกกับมีโล่บวกกับแปะน้ำแข็งเนี่ย และและและบวกอย่างหนึ่งคือบวกกับตัวละครห้าดาวที่มาคู่กัน ก็คือมาวิก้านี่เองนะ มันก็เลยทำให้ซิลารี่เป็นตัว support เฉพาะทางบ้าบอคือเล่นคู่กับมาวิก้าขี่มอเตอร์ไซค์ป่าทีเป็นล้านนะ แล้วความเจ๋งคือต่อให้ไม่ได้คู่กับมาวิก้าเนี่ยซิลารี่มันก็ยังไปคู่กับตัวธาตุที่แบบเป็นธาตุเฉพาะทางของเขาอะได้อีกหลายตัวเลยโดยเฉพาะธาตุไฟนะ เช่นฮูเต๋าอเล็กชิโนมาวิก้า หรือแม้แต่ดีลุกนะดีลุกเนี่ยขนาดเป็นตัวเก่านะทำละลายทีละสองสามแสนได้เลยนะเวลาคู่กับซิลารี่เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึง support เฉพาะทางที่โอ้โหน่าเปิดน่าปั้นคุ้มค่านะ ซิลารี่เนี่ยก็ถือว่าคุ้มที่สุดณตอนนี้แล้วนั่นเองนะครับ แล้วถ้ามีตัวธาตุน้ำเข้ามาที่เป็นเล่นกับน้ำแข็งนะก็ยังมีโอกาสมาเล่นกับซิลารี่ได้เลยด้วยซ้ำนะอันนี้ก็น่าสนใจเช่นกัน ก็คือมีโอกาสหุ้นขึ้นได้อีกด้วย ข่าวได้นะของคนที่เฮ้ยสนใจซิลารี่ก็คือเพิ่งออกตู้ไป และตามสถิติเนี่ยตัวธาตุน้ำแข็งเนี่ยกว่าจะ rerun มานานมากกอไก่ล้านตัว เพราะฉะนั้นก็มารอดูกันว่าซิลารี่จะ rerun กลับมาให้เราเนี่ยเมื่อไหร่นั่นเองนะฮะ นี่แหละก็คือ แปด อันดับ support เฉพาะทางว่าตัวไหนใช้ดีน่าปั้นใน meta ของเกม patch ห้าจุดสี่ ปัจจุบันนั่นเอง คิดเห็นยังไงเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ และอยากดูการจัดอันดับอันไหนอีกจากช่อง Lakoi Play ในเกม Genshin Impact ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นกัน วันนี้ลาก่อนก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะครับ และลาก่อนก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย